ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิด วันพฤหัสในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้นะคะ หลายๆคนช่วงนี้นะคะ คิดเรื่องงาน งานดี งานเด็ดนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะ ช่วงนี้คุณพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ พักผ่อนน้อย นอนไม่ค่อยหลับ คิดมาก คิดเยอะ คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องงานนะคะ คิดเรื่องสุขภาพ ของคนรักของคุณและสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานจะมีคนคอยสนับสนุน ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่เล็งเห็นผลงานนะคะ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและอุปถัมภ์เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แต่อย่าหกหักโหม หลายๆคนทำงานหนักมากจนไม่มีเวลาพักผ่อนระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะคะ ดวงการเงินถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่มีอายุนะคะ ที่มีอายุภูมิฐานใจดีเข้ามาช่วยเหลือและอุปถัมภ์คุณ นะคะ ดวงการเงินนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่ถูกใจ จะมี มีคนคอยแอบส่องแอบดูคุณอยู่ มีคนสนใจคุณ อาจจะได้เจอคนใจดีและมีฐานะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณสนใจเรื่องการทำงานมากกว่านะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเอง แล้วก็คนรักของคุณ นอนไม่ค่อยหลับ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ หักโหมงานมากจนเกินไปนะคะ ระวังนิดนึง ระวังสุขภาพจะมีปัญหานะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของคุณพ่อของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ